บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกฏหมายน่ารู้กับวิทยุเสียงสันติครับวันนี้ มาคุยเรื่องทุนทรัพย์ ทุนทรัพย์ใช้ในคดีแพ่งนะ คดีแพ่งเนี่ยนะครับ ถ้าแบ่งกันตามทุนทรัพย์เนี่ยจะมี2ประเภทนะครับ1คดีไม่มีทุนทรัพย์ นะครับก็คือคดีที่ คู่ความเนี่ยนะครับหรือฝ่ายโจทก์เนี่ยนะครับ ฟ้องหรือยื่นคำร้องขอต่อศาลนะครับขอให้ศาลเนี่ย มีคำสั่งระงับความเดือดร้อนความรำคาญหรือความเสียหายที่ไม่อาจคำนวณเป็นจำนวนเงินได้ เพื่อประโยชน์ของตัวโจทก์เองโดยไม่มีการเรียกร้องทุนทรัพย์เป็นจำนวนเงินหรือทรัพย์สินอื่นใดนะครับจากจำเลยหรือจากบุคคลที่เราฟ้องนะครับ แล้วก็ผลของคำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ทำให้โจทก์หรือผู้ฟ้องคดีเนี่ยนะครับได้ทรัพย์สินหรือได้เงินทองเนี่ยเพิ่มเติมหรือได้มาเป็นของตัวเองนะครับ หรือว่าเป็นกรณีที่ ขอในสิ่งที่ไม่อาจคำนวณเป็นราคาเงินได้เช่น นะคดีไม่มีทุนทรัพย์นะเช่น การฟ้องขอเพิกถอนการจดทะเบียนนิติบุคคล การฟ้องขอเพิกถอนการจดทะเบียนโอนที่ดินโดยมิชอบนะครับ แล้วก็ขอให้ที่ดินเนี่ยกลับมาเป็นของเจ้าของที่ดิน เนี่ยตามเดิมการร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้บุคคลนั้นเนี่ยนะครับ บุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นคนสาบสูญการขอให้ศาลมีคำสั่งแต่งตั้งผู้อนุบาลเพื่ออะไรเพื่อดูแล ผู้เสมือนไร้ความสามารถหรือผู้ไร้ความสามารถเรื่องของการโอนที่ดินของพ่อปู่ย่าตายายเราอย่างเงี้ย จะโอนที่ดินแล้วก็ทำเองไม่ได้แล้วเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตโอเคเราไปตั้งศาลขอศาลขอสั่งให้เราเนี่ยเป็นผู้อนุบาลเพื่อดูแลเรื่องพวกนี้แทนคนที่เขาไร้ความสามารถนะครับ ไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าคดีไม่มีทุนทรัพย์ ไม่ได้ได้เงินมานึกออกไหมเพราะว่าเราไปฟ้องขอเพิกถอน การรับบุตรบุญธรรมอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ไม่ใช่ตัวเงินเห็นไหมการเพิกถอนการจดทะเบียนบริษัทมันก็ไม่ได้ตัวเงินกลับมาแต่ถามว่าต้องเสียเงินไหมเสียค่าอะไรเสียค่าธรรมเนียมศาลนะครับ อาจจะมีถ้ามีปิดหมายต้องส่งไปรษณีย์ไปก็เสียค่าไปรษณีย์หรือถ้าภาษากฎหมายเขาเรียกค่านำหมาย สมมติค่าธรรมเนียมก็เรื่องแล้วประมาณนี้200 บาทค่านำหมายก็แล้วแต่ใกล้แต่ไกลนะครับก็ เบ็ดเสร็จก็ไม่น่าจะหลักพันบาทหลักพันต้นๆแต่เรื่องค่าทนายนี่ไม่เกี่ยวนะค่าทนายนี่แยกต่างหากนะ ค่าทนายนี้ต้องเสียอยู่แล้วนะครับให้เขาไปทำก็ต้องเสียค่าทนายไปแต่ว่าเรื่องของค่าธรรมเนียมเนี่ยนะครับก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมเป็นทุนทรัพย์แต่ถ้าเป็นคดีมีทุนทรัพย์ก็คือพูดง่ายๆว่าคดีใดคดีหนึ่งที่จะฟ้องแล้วทำให้บุคคลคนนั้นเนี่ย ได้ทรัพย์สินมาเป็นตัวเงินอย่างเช่นเรื่องของฟ้องเรียกเงินกู้ใช่ไหมล่ะ เขายืมไปล้านหนึ่งเราจะฟ้องเรียกเงินกลับมาเห็นไหม จะได้คืนไม่ได้คืนแต่ว่ามันฟ้องเรียกทรัพย์กลับเห็นไหมไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่าคดีมีทุนทรัพย์ก็อย่างนี้ต้องเสียค่าธรรมเนียมศาลไหมเสียนะครับคิดจากไหนคิดจากราคาทุนทรัพย์นะครับเขาเรียกว่าค่าขึ้นศาลหรือค่าธรรมเนียมศาลนะครับ ใครฟ้องใครต้องเสียนะโจทก์ฟ้องโจทก์ต้องเสียนะครับในอัตราร้อยละ2ของจำนวนทุนทรัพย์แต่ค่าธรรมเนียมเนี่ยไม่เกิน 200,000 บาทนะครับก็สรุปก็คือว่า ใครฟ้องคนนั้นต้องเสียโจทก์ฟ้องโจทก์ต้องเสียนะครับจำเลยเนี่ยไม่ต้องเสียเพราะจำเลยเนี่ยเป็นฝ่าย ถูกฟ้องไม่ต้องเสียค่าทุนทรัพย์แต่ทั้งสองคดีนี้นะครับทั้งคดีที่มีทุนทรัพย์และคดีที่ไม่มีทุนทรัพย์เนี่ย สิ่งที่จะต้องเสียเหมือนกันแต่มากน้อยไม่เท่ากันก็คือ <coughs> อย่างที่บอก ค่าทนายความต้องเสียส่วนจะเสียเท่าไหร่นั้นเนี่ยนะครับแล้วแต่คู่ความจะตกลง นะครับต้องแยกให้ออกนะเพราะนั้นเวลาเขาเรียกเขาก็เรียกค่าทนายค่าธรรมเนียม ค่านั่นค่านี่มันต้องแยกนึกออกว่าเวลาทนายเขาจะเรียกอ๋อเงินสมมติว่าเงิน100,000เนี่ย เป็นค่าทนายสมมุติว่า 50,000 นะครับอีก 50,000 เนี่ยแบ่งเป็นค่าธรรมเนียมค่าถ่ายเอกสารค่านำหมายค่าไปรษณีย์ค่าป่วยการพยานค่ารถพยานค่าอะไรว่าไปก็แจกแจงกันไปนะครับสมมติว่าใน 100,000 เนี่ยเพราะนั้นก็ การจะเสียเงินค่าทนายหรือทนายจะเรียกเก็บเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับมันก็ต้องนะโดยเฉพาะเราเป็นลูกความนะก็ต้องเอาให้เคลียร์เอาให้ชัดนะครับแล้วก็เวลาทนายเขาทำงานอะไรไปเนี่ยโดยปกติเนี่ยทนายเขาจะต้องรายงานนะวันนี้ไปศาลไปทำอะไรศาลบอกว่ายังไงนะครับมีรายงานกระบวนพิจารณาแนบมาให้ลูกความได้รับทราบว่าเอ๊ะวันนี้ ทนายเขาไปทำอะไรแล้วก็ จะไปทำอะไรอีกและผลคดีจะเป็นยังไงลูกความถามได้นะครับไหนๆเราเสียเงินไปแล้วนี่ใช่ไหมล่ะถ้าทนายแบบไม่บอกไม่ได้อย่างนี้ใช้ไม่ได้อย่างนี้ใช้ไม่ได้ ทนายต้องบอกแล้วก็ลูกความ ก็ต้องถาม วันนี้ทนายจะไปศาลอ๋อเบิกค่ารถใช่ไหมจะไปทำอะไร จะไปยื่นเอกสารนู่นนี่นั่นโอเคจะได้ให้มันคุ้มกับเงินที่เสียไปนะครับวันนี้ก็ หมดเวลาลงแล้วนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ครับ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี 034-1-14779-6 ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน